สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอยู่กับ Honda Jazz นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ป่ะ ไม่ได้ดูปฏิทินเลยงานเยอะมาก คือ แนะนำนิดนึงดูคลิปให้จบนะครับ มิจฉาชีพเยอะมาก ห้ามจองมัดจำเด็ดขาด ถ้าไม่ได้วิดีโอคอล ดูรถนึกออกไหมฮะ แนะนำทุกคนเลยถ้าไม่ได้วิดีโอคอลดูรถ หรือว่าไม่ได้วิดีโอมัดจำก่อนโอนตัง ห้ามโอนตังเด็ดขาด จำไว้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย มิจฉาชีพเยอะมาก พวกคุณอยากเนี่ยอย่างผมเนี่ยคันนี้ขายแสนเจ็ดเก้าใช่ป่ะ หรือว่าขายหกเก้าเงี้ยมันจะไปขายแสนสามคุณก็ไปโลภว่ามันขายถูกก็โอนจองมัดจำเลยก็ซวยเลยครับซวยฮะ บอกเลยว่าไม่ว่าสินค้าประเภทไหนอะไร คุณต้องบอกว่าวิดีโอคอลได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่ซื้อ จำไว้เลยครับ บอกลูกบอกหลานบอกญาติโกโหติกาเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นวิทยาทานว่าคุณจะซื้อของอะไรออนไลน์ก็ช่าง คุณต้อง วิดีโอคอลได้ ถ้าคุณวิดีโอคอลไม่ได้คุณไม่ซื้อ เพราะไม่งั้น สามพัน คุณปลิวนะฮะ สามพัน คุณปลิว อย่าโลภนะฮะ เอาชนะความโลภและเล่ห์เหลี่ยมของพวก โกง <coughs> โกงกินนะฮะ อย่าไปฝึกสอนมัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบยิ่งใหญ่เหมือนโกงกินบ้านโกงกินเมืองนะฮะ ต่อเลย Honda Jazz ศูนย์หก นะ ตัวสุดท้ายไฟข้าวโพด นะฮะ <coughs> ไฟโคมดำนะฮะ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ตัวนี้ปี ศูนย์หก นะฮะ ศูนย์หก หนึ่งจุดห้า วีเทค ศูนย์หก หนึ่งจุดห้า วีเทค เราขาย เราขาย ไม่โลภดีกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไม่โลภ จริงๆจะขายแสนเจ็ดก็ขายได้ ไม่ขายดีกว่า ไม่โลภ ไม่โลภ ขอไม่โลภดีกว่า เพจเดิม คันหน้าเดิม สติ๊กเกอร์เดิม นะฮะ เครื่องนิ่งๆ เครื่องสตาร์ทนิ่งๆ วีเทค นะครับ วีเทค ตัวนี้เครื่อง วีเทค นะฮะ เครื่องสตาร์ทนิ่งๆเลย เครื่องดีมาก คันนี้เครื่องดีมาก สติ๊กเกอร์เดิม น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับนะฮะ น็อตฝาโปร่งไม่ขยับนี่หายาก รถศูนย์หก รถศูนย์หกนี่กี่ปีแล้วอ่ะ สิบเท่าไหร่ปี ช่วยนับหน่อย ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ทำการบ้านมา ก็ไม่อยากทำงานเยอะ ทำอยู่คนเดียว นะฮะ มาร์คเดิมหมดนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชน ไม่มี ไม่มีชนหนัก นะฮะ เครื่อง วีเทค ศูนย์หก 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 ถ้าเครดิตดีได้ หก ปีก็ จะผ่อน สามพัน สองร้อย บาท สามพันสองร้อย บาทนะฮะ ล้อ สิบห้า ล้อขอบสิบห้าป่ะ สิบห้า หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า ล้อก็เท่ๆนะฮะสีดำเดิมไม่กลับสีสีดำเดิมเกียร์หกสปีดนะฮะไมล์เก้าหมื่นโลนี่ ผมว่าแท้นะดูจากพวงมาลัยนะฮะมานี่ผมก็ไม่ได้กอไมล์รู้ว่าไม่ไม่กอไมล์นะฮะไมล์น่าจะแท้ถ้าผมกอนี่ผมกอแสนสี่แสนห้าผมไม่กอคันนี้น่าจะไมล์แท้บอกได้เลย เบาะหนังนะครับเบาะหนัง เบาะหนังด้ายแดง เบาะหนังด้ายแดงเกียร์หกสปีดบวกลบนะครับไมล์เก้าหมื่นโล เก้าหมื่นโลแท้ผมดูจากสภาพพวงมาลัยนะ ดูจากสภาพพวงมาลัยเบาะหนังด้วย แล้วก็พวกพรมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยสะอาด พวกพรมพวกอะไรสะอาด เบาะหนัง แผงประตูหนังโอ้โหดีกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกปรับข้างไฟฟ้า นะฮะมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มองข้างปรับไฟฟ้า เบาะหนัง เบาะหนังทั้งคันนะฮะสีดำเบาะนำเบาะดำ ไฟท้ายเม็ดข้าวโพดโคมดำ นะฮะสีดำสวยเลย <coughs> คันนี้ผ่อน สามพันสองร้อย มีรถไปสงกรานต์กันหรือยังเมษาแล้วนะนับไม่กี่วันนะเมษาแล้วนะ สามพันสองร้อย บาท หกปีแต่ถ้า ห้าปีก็น่าจะประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย ไม่เกิน สี่พัน รถอย่างนี้ JAZZ อย่างนี้รถอันดับหนึ่งของเมืองไทยอย่างนี้ ผ่อนไม่เกิน สี่พัน ผ่อน สามพันแปดร้อย บาท ห้าปีเอาไม่ได้เหรอ สามพันแปดร้อย โอ้โหไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าจะให้คุณทำอะไรกันแล้ว นะฮะรถมือสองนะฮะแจ้งเลยรถมือสองราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาเท่าบิ๊กไบค์ใครเรื่องมากอย่ามานะครับใครเรื่องมากหรือว่าแบบโอ้โหกูแบบลูกหม่อม ลูกหม่อมลูกจตุเทพ แบบว่ามาดูรถแสนกว่าบาทแต่มาตรฐานป้ายแดงนี่อย่ามาให้เห็นนะฮะอย่ามาให้เห็นนะเจอหลายคนแล้วไอ้ห่ามาดูรถแสนกว่าบาทเย็ดเข้ตีนู่นตีนี่ตรงนี้ก็โอ้ยตรงนี้ทำไมตรงนี้โทรมจังอะทำไมตรงนี้เก่าจังอะพี่ครับรถแสนกว่าบาทอี แม่ง มาดูอย่างก็ป้ายแดงกูยอมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครบห้าทีแล้วขอบคุณครับ